เออ
โอ้ยคอตกติสิเทเว้านี่
มันค่อยเขาคนนี้
ค่อย
เนาะ เว้าทั้งค่อยเอา
นี่แหละเนาะบ่จิ
ขึ้นน้ำน้องดาวน้ำแน่ขึ้น
ข้าวบ่มีข้าว กินก็บ่มีบัดนี้คันสิบ่เฮ็ดเฮือนให้ลูกดาวก็คือสิบ่มีเงินซื้อข้าวกินบัด
อืม
เฮ็ดเฮือนตัวเองมันบ่มีเงินซื้อข้าวกิน
แม่นคันเฮ็ดเฮือนตัวเองก็บ่มีเงินซื้อข้าวกินบัดนี้ คิดไปคิดมาแล้วสิได้นอนเฮือนอยู่บ่วะ
โอ้ค่อยเป็นค่อยไปนะเอาเงินพุ่นแล้วซะเนาะเอาไปเอาเงินก่อน
น้อยแล้วสิ เป็นป่วยเป็นหยังแล้วฉันพูดเอ้ย
เอาพ่อแม่พี่น้อง FC กราบทักทายสบายดีเด้อกราบสบายดีสวัสดี FC เบิดสุขูสู่คน พ่อกับบ่จิตคือเก่าเส้นเดิมเส้นเคย เนาะ มื้อนี้วันนี้บ่จิตเองก็มา เพิ่นซานลานแป้นเนาะของทาง สร้างพุทธเพิ่น เป็นไหนฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ได้ถึกน้ำบ่ปูนนี่ ฮะ
มีทองมันเปียกเลย
เปียกบ่ โอ้เพิ่นมาแต่หึงนี่เนาะ
โอ้ย
สบายดี
โอ
สบายดี้
ยสบายดีเด้อ
บ่ได้มาแต่หึงโอ้ย
พาว่าย่อมอยู่บ่จิตไปทางไหนเด้
โอ้ยเด่นใต้เด่นเหนืออยู่ ก็สิว่านี่
ดีแล้วเดี๋ยวเนาะ
แม่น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 
มาช้าดีกว่าบ่มา
มาช้าดีกว่าบ่มา
แม่น
เทเบิดเลยนี่เนาะสิเฮ็ดเทคานเบิดเลยนี่
โดย
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปใกล้สิได้เด้นี่เนาะ
จักมือได้บ่ช่วยเฮ็ด
ฮะ
สี่มื้อนี่
สี่มื้อได้บ่
โดยสามมื้อครึ่ง
มีเครื่องอีกมีเครื่อง
อ้าวมื้อทำบิดทำบ่ได้เฮ็ดมื้อฝนตกเนาะก็เลยอย่าเด
มีเครื่องอีกก็ยังนี้เนาะโอ้โธ
้
เอาเลยทางนั้นก็มา
มาได้เลย
สบายดีไหม
เนาะสบายดีสบายด
สบายดีเด้อ
โอ้ยสีบายด
เบิดสุขุสุคนีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า สองเท่าเฮ็ดงอมๆบ่ได้หาผู้ช่วยเพิ่มบ่
แม่น ผู้เพิ่มก็บ่มีให้เพิ่นแล้วก็หยุด
เห็นทางไหนเนาะ
เพิ่นมาช่วยก็
อยากเฮ็ดอยู่จิตเนยจ้ะ
ถามบางครั้งก็บ่จิตอยู่ได้มาช่วย
เฮ็ดได้หรือบัดนี้
ช่วยในครัว
ช่วยได้หรือบัด
มีจ่าย คักๆได้
บ่มีจ่าย
คิดคักคิดคักแน่ได้มีจ่าย
เออ
มีจังจ่าย
มีจังใจเนาะ
จ่ายยามได้แล้วเขาว่ามีจ่ายฟังคักๆแน่
มีใจดิ
จ้า
แม่นมีจ่าย
มาช่วยนี่เด้อเนาะ
ช่วยแน่มีจ่าย
มีใจว่าซั่น
มีจ่ายว่าจังยามใด
ก็บ่จักแล้วนะ
กำลังขอดเหล็กอันนั้นบ่ แบบที่คานบ่
เทคานดู
เป็นไงเฮ็ดเฮือนตัวเองบาดนี่
ดีใจ
มันดีใจบ่
โดย
ดีใจแล้วก็ภูมิใจพร้อมแน่เนาะ
ภูมิใจที่สิ่งมีสิ่งเฮามีเนาะ
นอนใช้เมื่อคืนนี่
นอนนาเก่า คันสิมานอนกับลูกดาวกับลูกชายผู้นั้นเพิ่นบ่มาบ้านบาดนี้ ก็บ่เมื่อได้เหรอนะจำเป็นแม่ก็ได้ ไปนอนคือเก่า
บ่ได้ก็คือนอนหาปุกกระต๊อบแถวนี้ไปหยังน่ะ
มีเครื่องปลูกของฝังแล้วจักอยู่พุ่นบ่
ย่านเนาะ ย่านงูเลยเข้าไปบ้าน
มีหยัง
ฮะ
บ่ได้มีหยังได
มีหยังคือนอนอยู่พุ่นอย่าคือว่าปลุกนอนอยู่
ใหญ่เติบบ่ใหญ่เติบบ่
ยังไง
เถียงหน้าน่ะ
ก็บ่ใหญ่แล้วเนาะ ยังสิมาใหญ่น้อยๆนะ แต่ว่าน้อยก็ได้เพิ่นบ่มาเนาะ
ยังฮุบใส่รถไถนี่มาตั้งอยู่
บ่เป็นดอก
บ่าวเนาะ
<laughs> เออ
บ่เป็นดอกเนาะเขาบ่ได้บ่เอา
หากย่านเห็นบ่ย่านงูเด้ งูเห่าเด้
เจ้านี่ก็ได้เถียงกันก็ตัวหนึ่งงูเขียวนะจำนี่แหละ นอนอยู่ในพื้นเถียงอ้าวว่าอย่างอีกบาดนี่
ยามฝนตกแบบนี้ ย่าน
ตรงใหม่เนาะ
นั่นแหละแต่บ่ตกก็ยังขึ้นเนาะเฮือนน้องจอยมัน
มันมัก แต่เพิ่นน้องจ้อยก็โตใหญ่ในงูเห่า
มาปล่อยก็ปล่อยไว้นี่ว่าฉันโอ้
เนาะมาปล่อยแถวนี้
ยว่าบาดนี้
ขึ้น
เนาะ
บ่เป็นแล้วจอย
ใกล้เนาะ
ถ้าจอยเฮ็ดแล้วว่ะ
ปล่อยอยู่ใกล้นี่เนาะ
ป้าไผสายตัวนี้
ป่าคนบ้านใหญ่
ตัวนี้เป็นใครอยู่เนาะ
แม่เพิ่นบ่ให้ทางได้ เพิ่นบ่ได้หาทางได้ของเพิ่นเนาะ เพิ่นเพลงใหม่ทางเพิ่น เป็นอะไรเล่นสงกรานต์ม่วนบ่เป็น
ถามว่าม่วนบ่มันก็ธรรมดา
ยำเด็ดเนาะ
ม่วนอยู่ ดินช่องมือสงกรานต์เขาเจ้าให้3มื้อดินช่องมื้อ
แน่ ดีแล้วจ้ะ
ดินก็บ่ดินแช่เด้
เป็นเฮือนเด้
ดินอยู่เฮือน
โอ้
บ่ได้ออกพากันไปหาเลาะแถวนั้นแถวนี้ดอกบัวเพราะว่ามัน ย่านรถย่านรถหลาย
นี่แหละ
บ่กล้าพาลูกเมียไปแล้วมันโอ้ยรถหลายก็ได้ ถ้าเห็นข่าวอยู่บนนั้นบนนี้โอ้ยว่าซั่น
อย่างนั้นเนาะ
มันแม่นง่ายตำกันเสียน้ำก็มี อันนี้ย่านก็ได้ว่าโอ้ยจักระวังยากคือช่าง ไม่รุ่นเขาเจ้าขับไว
บ่ได้ไปช้ำเลย
ดีแล้วอยู่เฮือนนั่นแหละ
ไป พยายามลุงบ่สบาย
ได้งานแบบไหน
ไปเยี่ยม
ไปมอไปหยังหนนะ
ไปหมอว่าในใด
ไปยามเบิ่ง
ปล่อยมา
ไปถามอาการเพิ่นเป็น
เออ
น้ำหมอเป่า
เพิ่นว่าอะไรมัน
เพิ่นว่าพยาธิเพิ่นเอง
โอ้เนาะ
อืมติ
ก็
เนี่ยผู้เกี่ยวเองเนาะ
พอได้ลูกหลานหดตามทางหั่นล่ะ
แต่แรกๆมาปีเด้นั่นแหละ
ได้เนาะ
แม่น
พอได้น้ำโมอยู่อ่ะ
ครบแล้วบ่พออันนั้น
ครบแล้ว
ฮะ
ครบแล้ว
โอ้
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເນາະ ໃຄໃນແຕ່ມີອັນນີ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ຂອງລຸງຊາແກ້ວໄດ້.
ຢືມຂອງລາວອີກຕິ?
ແມ່ນ.
ຊິແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອຸປະກອນເຮົາເດ້ຊະ ຢືມຂອງເພິ່ນຄືກັນ.
ຢືມຂອງເພິ່ນຄືກັນ.
ເອີຍເນາະ.
ຢືມລຸງໝູທາດາວ.
ເປັນຊ່າງ ຊ່າງກໍຍັງບໍ່ມີເນາະ. ແຫຼະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຖົມຫຼາຍດອກນີ້ເນາະ. ຮອດບໍ່ 10 ປະມານ 10 ເນາະ. ຫົກລົດບໍ່? ປະມານຫົກລົດ. ຫົກລົດ ແມ່ນໆ ຫົກລົດ.
ປະມານຫົກລົດນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງເຫິງຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ ປະມານຈັກມື້ນີ້?
ໂອ້ ທາງການທາງຫຍັງກັນ ທາງເທຊັ້ນເນາະ.
ຫຼາຍມື້ເຕີບ
ຫຼາຍມື້ຢູ່ເດ້.
ມັນປະມານບໍ່ໄດ້ຕົວນີ້ມັນຊິໄດ້ ຂໍສອງຄົນແບບນີ້ແຫຼະ ສອງຄົນຕາຍາຍ
ສູ້ ສູ້
ເງິນກະຊາຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ.
ສູ້ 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 ສູ້.
ເຈົ້າກໍບໍ່ມາໃກ້ລະ.
ຫືມ?
ເຈົ້າກໍບໍ່ມາໃກ້ແລ້ວ ວ່ານັ້ນ
ນັບມື້ເດ້.
ລົງນານີ້
ລົງນາແຮງເຫິງແລ້ວ.
ຈັກປີໄດ້ບັດນີ້?
ໄດ້ແລ້ວ
ແລ້ວຂ້ອຍຢູ່ດົງຄືເກົ່າ.
ຢູ່ດົງຄືເກົ່າເນາະ.
ຍັງໄປດຳນາຊ່ວຍບໍ່ຈິດ
ຢູ່ ແມ່ນໆໆ ໃຄຢູ່ ຄຳໄປດຳນາຊ່ອຍໄດ້ຢູ່.
ບໍ່ຈິດລະຊິຮູ້ວ່າມາຜູ້ດຽວຫະ.
ໄດ້ຄືກັນນະ ໄດ້ໄປນອນນະວ່າ. ນອນເນາະ.
ນອນລົດລາວກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍ.
ໄປນອນໄດ້ຢູ່ ໄປນອນເຮັດຊ່ອຍ.
ນອນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຄືດຸກຢູ່ໄດ໋ ຄືດຸກຢູ່. ວ່າຊິເຮັດແນວໃດເນາະ ວ່າຊັ້ນ ຊິຈ້າງໃຜ ໃຜຊິມາ.
ແລ້ວຈັ່ງມາ.
ອໍ
ແລ້ວເນາະ ໄດ້ມາໄປເລີຍ
ກໍໄດ້ໄປເລີຍ.
ກໍມີເງິນໃຫ້ລາວໃຄຢູ່ດອກ.
ຈອງໂຕໄວ້ເລີຍນະ.
ບໍ່ມີເງິນກໍພໍມາຢ້ຽມອາເມລິກາແລ້ວເນາະ.
ເອີ
ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍເອົາເນາະ.
ຖືວ່າຄ່ອຍອັບເດດໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າກ້າວໄປເທື່ອເລັກໆນ້ອຍໆ. ມື້ນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ຢູ່ດອກມື້ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້. ຄານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປູນລະຄືບໍ່ເຫັນນະປ້າແທ້.
ເດ້ປູນ ຕາກຝົນເມື່ອຄືນນີ້ແຂງເລີຍບໍ່ຈັກ.
ເນາະ.
ເອີ ມີນີ້ປົກ
ເອີ ປົກຢູ່ບໍ່?
ປົກແລ້ວກໍມີຝາຕານັ້ນ. ຕານັ້ນປົກເທິງອີກ. ເອົາບລັອກມາເຕັງອີກ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງວ່າ
ຂຶ້ນນ້ອຍຂຶ້ນໃຫຍ່ຢູ່.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ຈັກແນ່ບໍ່ ນັ້ນແລ້ວກໍນັ້ນແລ້ວ ຢາກເຮັດເຮືອນໃຫ້ທ້າດາວກັບອັນນັ້ນ.
ຄືຫຼາຍ
ຄືຫຼາຍ
ອຸກອັ່ງຢູ່ຕິ.
ຄືນຳນ້ອງດາວກໍພໍແຮງອີກ.
ແມ່ນ.
ເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດ?
ຄັນຊິບໍ່ເຮັດ ກໍບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ຍ ຄໍຕົກຕິຊິແທ້ເວົ້ານີ້.
ຄ່ອຍເຂົາ
ຄ່ອຍ
ເນາະ.
ນີ້ແຫຼະເນາະ ບັດນີ້
ຄິດນຳນ້ອງດາວນຳແດ່ ຄິດ
ເຂົ້າກິນກໍບໍ່ມີ ບາດນີ້ຄັນຊິບໍ່ເຮັດເຮືອນໃຫ້ລູກດາວ ກໍຄືຊິບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນບາດ.
ເຮັດເຮືອນຕົວເອງມັນບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນ.
ແມ່ນ ຄັນເຮັດເຮືອນຕົວເອງບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນບາດນີ້. ຄິດໄປຄິດມາແລ້ວຊິໄດ້ນອນເຮືອນຢູ່ບໍ່ວະ?
ໂອ້ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປນະ ເອົາເງິນພຸ້ນແຫຼະຊະເນາະ ເອົາໄປເອົາເງິນກ່ອນ.
ເປັນປ່ວຍເປັນຫຍັງແລ້ວ ຊ່າງພຸ້ນເອີຍ. ນອນກໍບໍ່ຫຼັບກໍໄດ້ບາດ.
ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ບາດນີ້ເນາະ ກິນເຂົ້າ ກິນໜໍ່ໄມ້ແທນເຂົ້າເອົາແຫຼະບາດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ຍາກເຮັດວຽກນີ້ ມາແມ່.
ມັດແມ່ເນາະ.
ມັດຈ້ະ
ແລ້ວໄວນີ້ເຜົາໄປເຮັດເຮືອນນ້ອງດາວໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແລ້ວໄວເນາະ ວ່າຢູ່
ແມ່ນ
ແລ້ວເນາະ.
ຈ້າງເພິ່ນກໍບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເພິ່ນລະ ເພິ່ນກໍບໍ່ມາມື້ນີ້.
ແນ່ໝົດແຫຼະເນາະ.
ຢູ່ນັ້ນລະກໍວ່າອຸກໄປນະ ຄິດຄອຍຄິດງຽງຢູ່ ລູກຫຼານກໍເພິ່ນມາກໍ
ຄິດຫຼາຍກໍເຮັດວຽກໄວໆນີ້.
ລູກຫຼານກໍຢາກໄດ້ເງິນຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນ
ເພິ່ນກໍສະຫຼະວຽກສະຫຼະງານມາຊ່ວຍ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຈັກດີ້ ຄືວ່າໂພດເນາະ.
ແມ່ນຢູ່ ລູກຫຼານມື້ນີ້ນະ ຫັ້ນບໍ່ມີກໍບໍ່ມາເດ້ ໄປບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ ເຈັບແອວວ່ານະ ບໍ່ມີນຳໄດ້ນີ້ນະ ພໍ່ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ອອກໃຫ້ເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນວ່າເຈັບແອວກໍບ່ອນແລ້ວໄດ້ວ່າ.
ກໍມີເງິນນະ ຄືບໍ່ໄດ້ເຈັບປວດຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ. ໂອ້ເນາະ ເດັກນ້ອຍເຂົາກໍຢາກຊື້ບັດຊື້ຫຍັງເຂົາ ບໍ່ຕິເພິ່ນຕິໂຕ.
ເອົາໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າຕອນນີ້ກໍກຳລັງພາກັນເຮັດຢູ່ສອງຜົວເມຍ. ແຕ່ວ່າຊິເທລອບໆເນາະ ໃຫ້ມັນເບິດກ່ອນວ່າຊັ້ນຫັ້ນນະ. ຫຼັງຈາກວ່າ
ແດນກາງ
ເທຂອບຂ້າງເບິດຮຽບຮ້ອຍ ຈຶ່ງບຸກທາງກາງບາດນີ້ເນາະ.
ເຮັດເອງຢູ່ ໝັ້ນໃຈຢູ່ດອກ.
ໂຢ ເຮັດຂີ້ຮ້າຍກໍໄປຊິຕິເນາະ.
<laughs>
ຂອງຕົວເອງເຮັດຂີ້ຮ້າຍໄປຊິຕິວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ ຕົວເອງບັດຂອງອັນນັ້ນແຄ່ແນ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ວ່າຊ່ຳນີ້ໄດ້ຢູ່ດອກວ່າຊັ້ນ.
ມື້ອື່ນເພິ່ນເຮັດແຈກ
ຂອງຊ່າງເນາະ. ແນ່ເນາະ.
ມື້ນີ້ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນໃຫ້ ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນເຮົາກໍຕົ້ມ ມື້ອື່ນເພິ່ນ
ຄືເຮົາຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງງານກັນເຄີຍ.
ດຽວເນາະ
ຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງເນາະ ຍັງບໍ່ທັນເປັນເຂີຍ
ແຕ່ງ ຍັງບໍ່ເຄີຍ.
ໃນນາມກ່ອນໄດ້ຊະເນາະ ຈະໄດ້ພາຫາເງິນຕິລະ ເສຍເຄື່ອງເອີຍ ມາແຕ່ງໃຫ້ມັນແລ້ວເສຍ ຍັງອີກເທົ່າໃດນີ້ ຍັງຫຼາຍບໍ່?
ຍັງໝົດ ບໍ່ໄດ້ມີຈັກກີບ.
ຍັງເບິດບໍ່? ໂອ້ຍ
ມາກໍເອົາໝູນ້ອຍໃຫ້ຕົວໜຶ່ງ.
ຫວານເນາະ ປານນັ້ນເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ໝູນ້ອຍຕົວໜຶ່ງເດ້
ເນາະ.
ໃຫ້ໝູເດ້ເນາະ ແພງຊ້ຳເນາະ ໝູກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່ ຊ່າງປົດ.
ແສນ ພັນໜຶ່ງໝູ.
ໄດ້ 1,000 ໄປໂທດ
<laughs> ໄປໃຊ້ 1,000 ກໍເຕີບໜຶ່ງເຕີບໜຶ່ງເນາະ.
ເປັນອັນນີ້ ມັນບໍ່ເປັນແລ້ວແບບນີ້ ມັນມາໃໝ່ແລ້ວ.
ມາ ມານີ້ ເປັນຫຍັງ
<laughs> ເປັນຢູ່ດອກ ຊ່າງຢູ່ເວີຍ ເຮັດໂລດ.
<coughs>
ເມື່ອຍຊ່ຳໃດກໍສູ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສອງຜົວເມຍ.
ແລ້ວລະບໍ່?
ໃຜ?
ເຈົ້ານ້ຳ
ຍັງບໍ່ມີນ້ຳ ນ້ຳບໍ່ທັນ ພຸ້ນໄປດູດນ້ຳໄດ້ພຸ້ນ ຢູ່ໜອງພຸ້ນ ເອົາຈັກໄປດູດ.
ແມ່ນແລ້ວ ເອົາຈັກໄປດູດ.
ມັນບໍ່ພໍ ນ້ຳທາງໃດຂອງນ້ອງມັນໄດບໍ່ທັນ ມັນອອກມາຢູ່ແຕ່ໃດບໍ່ທັນ.
ຈັກດູດເອົາ.
ແມ່ນໆ ເມື່ອຍຊ່ຳໃດກໍສູ້ແຫຼະ ສອງຜົວເມຍຊ່ອຍກັນເຮັດຊ່ອຍກັນທຳ. ຜູ້ໜຶ່ງແບກ ຜູ້ໜຶ່ງຫາບ ໃຄແດ່ໄດ໋ເນາະ. ໃຄກວ່າຜູ້ໜຶ່ງຫາບ ຜູ້ໜຶ່ງຍ່າງລ້າໆເດ້ເນາະ.
ໜັກຊ່ຳໃດ.
<laughs> ເມື່ອຍຊ່ຳໃດກໍສູ້ໄປນຳກັນ ມັນກໍແລ້ວໄວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນບໍ່? ຄັກເລີຍ.
ເນາະ ດູດນ້ຳ
ມັນເປັນຫວັດບໍ່?
ເປັນຫວັດໄດ້ບໍ່ຈິນນະ? ຊ່າງເປັນແຊບ.
ເງິນແຕ່ແມ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮັດເຮືອນທາດາພຸ້ນແລ້ວ ຊື້ ໝົດແລ້ວບາດ
ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳເບິດຕິ.
ນີ້ແລ້ວ ບຸນສົງການລູກກໍມາແນ່ ບັດນີ້ບຸນເດ້.
ໂດຍ ກັນບໍ່ໄດ້ເຮືອນນ້ອງດາ ບໍ່ໄດ້ເງິນເນາະ. ບໍ່ເຮັດເຮືອນຕົວເອງບັດບໍ່ແລ້ວບາດນີ້ ຈັກກັນໃດຢາກນອນເຮືອນໃໝ່ ຈັກກັນໃດຢາກໄດ້ເງິນຊື້ເຂົ້າກິນບາດ.
ຄືບໍ່ມີຜູ້ຝຶກໝໍຝຶກໃຊ້ຄອຍຜູ້ດຽວໝົດ.
ມາໂຮມເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ໂຮມເຈົ້າບໍ່?
ຄຳໂຮມ.
ໂອ້ຍເນາະ ຄຳໂຮມເນາະ.
ຄຳໂຮມ.
ຊິວ່າຄຳໂຮມແລ້ວບາດ ໂຮມເບິດຊຸຢ່າງ.
ນີ້ກໍມອງໂລດ.
ສະຖານະການມັນປ່ຽນໂລດໄດ້.
ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປເນາະ ເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆພີ້ແຫຼະ.
ຈ້າ ໄປເລື້ອຍໆ ກຳລັງໃຈ.
ໃຫ້ກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ເດ້.
ກຳລັງໃຈຄືພໍ່ແມ່ ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ ໃຫ້ເຮັດລະເຮັດລະ.
ເນາະ.
ຢູ່ໂຮມມັນຈົມເນາະ ຄ່ອຍໄປ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍເນາະ ເພິ່ນຊິໄດ້ຊ່ຳນີ້ໃຫ້.
ຄ່ອຍຕາກແດດເອງວ່າ.
ກຳລັງໃຈນັ້ນລະ ນອນກໍບໍ່ຫຼັບຄູ່ມື້.
ສູ້ໆຫັ້ນແຫຼະເອີຍເນາະ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ.
ເຮັດແນວໃດ ບ່າວຈິດເອີຍ ມັນເຮັດແນວໃດນະ ຄັນບໍ່ກິນພັດຢາກບາດ.
ເອົາຄວາມຈິງມາເວົ້າໂລດເນາະ.
ເອີ
ຄັນບໍ່ກິນກໍຢາກແລ້ວເນາະ ບໍ່ມີແຮງຈັກໜ້ອຍນີ້ກະ ວ່າຊັ້ນ
ແຮງເຮັດວຽກພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ເຂົ້ານີ້ເນາະ ວ່າຊັ້ນ ຄຳໜຶ່ງກໍສົມຄຳໜຶ່ງອີ່ຫຼີ ວ່າຊັ້ນ ໄດ້ສະວ່າແນວນີ້ເນາະ.
ແລ້ວນີ້
ເບິ່ງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງໄປນຳກັນນີ້ເດີ ນີ້ອາຫານເພິ່ນກໍໄດ້
ອາຫານກໍ
ເນາະ ລາບຊີ້ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກ້ອຍບາງ
ກ້ອຍບາງບໍ່?
ຄັກແລ້ວວ່າຈະໄດ້ພໍ່ແມ່ຊີເຫັນ.
ຫາຈີ້ໃສ່ນີ້ນະ ສອງເຖົ້າເພິ່ນກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເປັນໄດ້ພາເຮັດນັ້ນເນາະ.
ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງບໍ່ໄດ້ຫາກ້ານບໍ່ສາຊ່າງພຸດ?
ມັນບໍ່ມີຫຍັງບໍ່ດີເດີ.
ເອົ້າ ຝົນບໍ່ຕົກບໍ່ເມື່ອຄືນນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ເອົາແລ້ວ.
ໄກນີ້ບໍ່?
ໄກແລ້ວເນາະ.
ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກ.
12 ຫຼັກອະ.
12 ຫຼັກ.
ປາດ
ປານນີ້ຮອດບໍ່?
ໄປຮອດບັດ
ເອີ
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະ
ຢູ່ດົງ
ໄປຮອດບັດເຮັດວຽກເມື່ອຍເບິດມື້ແລ້ວບັດນອນບັດບໍ່ຮູ້ເມື່ອຈ້າ.
ທີ່ມືດໄດ້ກິນເນາະ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງ.
ໝົດແລ້ວ
ມັນໝົດດົງໝົດແລ້ວບ່າວເອີຍ.
ແຕ່ເກົ່າກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ໜູ.
ເຮັດວຽກເມື່ອຍບໍ່ ຂີ້ງໍລຸກເນາະ.
ແມ່ນ ປົກກະຕິ
ແມ່ນ
ຫວາຍມັນຂະໜູນປ່າ
ມັນບໍ່ມີປ່າແລ້ວ.
ມັນໝົດແລ້ວ.
ຫຼາເອີຍ ເພິ່ນເຮັດສວນຢາງ ເຮັດສວນອ້ອຍເພິ່ນໝົດແລ້ວ.
ກໍເລີຍຕ້ອງ
ເນາະ ດົງນີ້ເນາະ.
ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ກິນເຂົ້າຈ້ຳແຈ່ວເນາະ.
ແມ່ນ ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຈ້ຳແຈ່ວ ບໍ່ໄດ້ຕົວແມ່ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ເຈົ້າມາໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄັກປານຫຍັງ.
ໂອ້ ແບບນີ້ແຫຼະມັນຈັ່ງມີເຫື່ອ ມີເຫື່ອມີແຮງເຮັດເຮືອນ.
ແມ່ນ
ຫຼືວ່າເປັນຍ້ອນນີ້ບໍ່ເນາະ ຈຶ່ງເລື້ອຍໆຕ້ຽວໆນີ້ເນາະ. ເອີ
ຍ້ອນແມ່ເພິ່ນຊື້ປາແດກໃຫ້ຈ້ຳ.
<laughs>
ແຄ່ລົດເພິ່ນເບິ່ງຈ້ະ. ວັນນີ້ເອົາໄຟຕັ້ງມາຕູມເຈົ້າຂອງບັດຮ້ອນ ຊ່າງພຸດກໍບໍ່ເວົ້າບໍ່ວ່າຫຍັງ.
ຕ້ອງເອົາຂຶ້ນອີກເລີຍເນາະ.
ບ່າວວຽງເຂົາວ່າມັນແມ່ນບໍ່ ຜູ້ຊ່ວຍບັດນີ້ ກໍຈັກແລ້ວ ເຈົ້າເປັນຄົນເວົ້າໃຫ້ຕູມທາງໃຕ້ ເດດມາທາງໃຕ້ ທາງໃຕ້ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວນີ້ ລາວວ່າເຮັດສູງແນ່ ລາວວ່າ
ຕູມໂພດເນາະ.
ຕູມກໍຕູມໂພດ ລາວວ່າຈະຕູມໃສ່ໜ້າຕາຕົວເອງ.
ແຫມເບິດເນາະ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກນີ້ແລ້ວວ່າເຈົ້າວ່າໃຫ້ຕູມກໍຕູມຄືເຈົ້າວ່າແຫຼະ ໃຫ້ເຮັດຖັງແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ຄັນບໍ່ເຮັດສູງແບບນີ້ບາດນີ້ ຕ້ອງເຮັດເປະໃສ່ກັບຕົວເອງ.
ເຮັດສູງແຄ່ນີ້ເນາະ ເຮັດຕ່ຳນີ້ມັນແຫມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພາກັນຫົວກັນວ່າ ບໍ່ຢາກບໍ່ກິນ ເພິ່ນຢາກວ່າຊິ ບໍ່ຊິເລີຍ. ຄັນມາຫາເພິ່ນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ ເປັນຫວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນຢາຕ້ານໄວ້ເດີ.
ກິນຢາບໍ່ຢາກກິນຕອນເວັນຊະຫັ້ນນະ ຢາກນອນໄດ້ ຂັບລົດຢາກນອນ ຢາກນອນ. ເອີ
ນອນໄດ້ຢາ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈວ່າບໍ່ແລງຜູ້ໃດຊິກິນຢາໄປຊັ້ນນະ. ເອົາ ເບິ່ງໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງກັນຍາວໆ ມື້ນີ້ວັນນີ້ກໍໄດ້.
ລົມຢູ່ເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ.
ເອີ
ຍັງມີລົມແລ້ວມື້.
ว่าในสงัดเจ้าได้ตอนเที่ยง
บ่มันเย็นอยู่ดอกบ่ครับเย็นเพราะว่าฝนหักกระตกเด้
วัน ถ้าสิเฮ็ดกินเอิ้นถ้าเจ้ากินก็บ่มีแนวเฮ็ดให้
แต่พอเฮาถ่าทั้งเอ้ยเอิ้นกินข้าวก็บ่เห็นเอิ้นจักเทื่อนี่ว่ะ
โอ้ยวันนี้ตำมะฮุงพระเจ้าเพิ่นออกก่อน
เออ
ตำมะแม่นตำมะ
วานนี่บ่
อืม
ฮุงกับ ชุบหน่อไม้วัน
อืม
ใหม่ๆมันจะ
แม่น ไม่ใช่มื้อนี้นางไม้เพิ่นปอกแล้วบอกเอามาได้มื้อนี้ว่าให้เพิ่นแกะ
เก่งทำไมบ่มานี่
ว่าฉันแล้วบ่หลายดอก
เอาแล้วหลายเติบบ่
สามสี่อันนี่แหละ
เอาโว้ยเนาะ
โอเคเด้อคันเจ้าอยาก
ใหม่มีใหม่
มันสิอิ่มบ่ล่ะบัดนี้
อิ่มก็จำน้ำเอา
โอ
แต่น้ำจักกระบวยหนึ่ง
้
เนาะ
สดหมด
กินบ่อิ่มก็กินน้ำละลาย
เชิดเนาะ
เก่งทำไม ฝนตกปานนี้หน่อไม้ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยคันไปผู้บ่ยากลูกคือเท้าดาวบ่เป็นผู้ชายบัดนี้
อืม อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงปัญญากลูกบัดนี้ว่าโลดโอ้
<laughs> แม่นอยู่เด้เนาะ
เท้าดาวเป็นผู้ชายเอิ้นกินก็ยังยาก มาเด้อมาเด้อไปชะมอย
อืม
นางหวายเฮ็ดเป็นผู้หญิงเฮ็ดกินได้บัดยากลูกบัด
อย่างลูกเนาะต่างกันอยู่เนาะ
คอยละโอ้ยว่าชีวิตข่อยนี่เนาะ
เออ เออเนาะเอาสาวอดเอาจำจุจำแจไปก่อนเด้อเนาะ
นั่นแหละว่าอย่าละน้องนุ่งว่าโอ้ยเฮ็ดเฮือนเอิ้นซ้ำเลย
เออ
บ่เห็นเห็นเอิ้นกินข้าวกินน้ำ
<laughs> โยเข้าใจอยู่เนาะว่ายังบ่ทันมีหั้นนะ อืม เอาพี่น้องเอ้ยถือ
เมื่อวานนี้ว่าตำห้องผู้กินประเทศออกนอกละ
แม่นๆเมื่อเด้เมื่อวานนี้พาเมื่อนี่ เมื่อแน่
เพิ่นเป็นอะไรเด้ว่าบ่จิตก็คือบ่มาแวะลิ้นน้ำแน่ว่าเมื่อละพุ่น
เออแว่นี่เด้นี่เด้ บ่ได้แว่มานี่ก็มื้อใหม่เนาะสังพุ่นเนาะ บ่ได้ลืมกันเด้ฮะกะ
เอาอย่างน่าจักปีได้บัดนี้ติ
อย่างว่า
เออหากบ่ได้จักปีใดบัดนี้บ่ได้ไปได้คลำแน่เนาะเว้านี่เนาะ
เฮ็ดนาเนาะ
เออ อยากมาเรื่อยๆเห็นแหน่เฮ็ดได้ซะเนาะ
มาได้
มาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้ก็มาได้บ่มาเฮ็ดก็มานั่งเบิ่งนี่ก็พอใจนะ เนาะเจ้าบุตร
มานั่งให้กำลังใจแล้วเนาะ
แม่น
แม่
บ่เบิ่งบ่เฮ็ดหยังก็ยาคะแนนมาเบิ่ง
ได้ถามพอได้หยังเนาะ
พอได้ถาม
บ่ได้ฝากนำเนาะ
พอได้เว้าได้ว่าช่องคนเลียวเบิ่งตากันบ่แม็กบ่แม็ก บ่เว้าหยังได้คันอยู่ช่องคน
เมื่อยเด้
เมื่อย
คำบ่เว้าอย่างนี้เมื่อยเด้
เออ
บ่มีคนเว้าบ่มีคนว่านำ
แม่นแหละ
อยากหลับอยากนอนแหล้ว
เมื่อย
อยู่หลับอยากนอนไป
ตายเชื่อเนาะ
ครบหมดเลย
เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องจ้อยก็บ่มาใกล้เมื่อไปดุดนาพุ่นมาครอบแล้วไปดุดนาก็ได้ไปเด้อ
ฮะ
เออ
พูดนะ
ไปเบิ่งรถดุดนาเพราะแม่นลาไปดุดดอก
เอออะไร
อืม
ลาบ่ได้มีรถ
นั่นบ่ล่ะ
ดุดบ่เป็นเนาะ
คุณพ่อบ่เห็นนานเนาะ
อืม ไปดูให้ดูหน้าเนาะ
แม่น ຕ້ອງລົດດູດນາກ່ອນເພິ່ນວ່າ. ໄປກັບບ່າວວຽງບໍ່?
ວຽງມາ ມາເບິດຄູ່ຄົນໃດ
ມາແລ້ວ
ມາເບິດໃດ
ວຽງນີ້ມາແລ້ວບໍ່?
ບ່າວວຽງນະ ໄປລົງຄລິບບ່າວວຽງນະ.
ແລ້ວບໍ່ໃຊ່ເພິ່ນດຸ
ບໍ່ແລ້ວດອກມື້ນີ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງແລ້ວ. ມັນ ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄວປານນັ້ນດອກ.
ມັນແດດເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ເພິ່ນໂທລະສັບເພິ່ນຢືມ.
ຮະ?
ທີ່ເພິ່ນ
ກົດໄໝ?
ເຄື່ອງນີ້
ເອົາ ແມ່ນ້ຳເຢັນພວກນີ້ໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ຢູ່.
ມີນ້ຳກ້ອນໄດ້
ບໍ່?
ເບິ່ງ ຮະ? ຢາກກິນນ້ຳຢູ່.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ແມ່ນ້ຳກ້ອນ ມີຫຍັງແລ້ວ ໃຫ້ກິນ ມີແຕ່ນ້ຳກ້ອນ.
ມານັ່ງເບິ່ງເອື້ອຍ ຢາກຮູ້ສຶກວ່າຄືກົມໆນອນຈັ່ງໃດຈັ່ງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ມີແຕ່ນ້ຳກ້ອນນີ້ແລ້ວເນາະ. ຍອມແລ້ວ ຍອມແລ້ວຕິ. ຍາມຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນນ້ຳກິນໃນກ່ອນ. ມາເບິ່ງເຮືອນເນາະ ຂອງທາງຊ່າງພຸດກັບຜູ້ຊ່ວຍ. ຕອນນີ້ປັດຈຸບັນນີ້ນະ ກຳລັງພາກັນເຮັດພາກັນສ້າງຢູ່ສອງເຖົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນວ່າຊິໃຫ້ໝູ່ຄູ່ມາເຮັດນຳ ພັດວ່າບໍ່ມີເງິນຈ້າງເພິ່ນນຳແດ່. ຄັນວ່າມີເງິນຈ້າງຍັງວ່າໄວຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍຊິໄດ້ໄປເຮັດງານເອົາເງິນຢູ່ເຮືອນນ້ອງດາວ ພໍໄດ້ມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົ້າໃຈຢູ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳແລ້ວ. ລົງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປໝົດລະ ຍັງກໍບໍ່
<laughs>
ໃຊ້ບໍ່ຄຳໄປທາງໃດລະ?
ໄປແລ້ວພຸ້ນ ໂທລະສັບ. ມີແຮງກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ງ່ວງນອນ.
ໂອ້ ເຈົ້າມີເຊືອກຢູ່ ມີແນວມັດກໍບໍ່ບອກ.
ເບິດມື້ມື້ນີ້ຕິ? ແຕ່ວ່າໃນເລື່ອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນີ້ ຄືເຮັດຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເຮັດຢູ່ເຮືອນນ້ອງໄມ້.
ຢູ່ເຮືອນນ້ອງໄມ້ບໍ່?
ເຮັດເຮືອນນ້ອງໄມ້ ກິນຢູ່ຫັ້ນລະມາຢູ່ນີ້.
ກິນຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ. ໄປຊິໄປເຮັດເຮືອນທ່າດາວກໍແຮງໄກບາດ. ເລີຍເຮັດແຄ່ນີ້ລະວະ.
กินน้ำกันเด้อ
รถเพิ่นก็จะหน่อยติดจะหน่อยเปิดอยู่น่ะเนาะ มีปัญหาหยังนั่นก็ได้เนาะ
บอกแล้วบ่
ยังไม่ได้บอกนะ
บอกแม่
ครอบแม่ติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วเนาะ
ยังไม่ได้ครอบนะ
แห้งอยู่บ่น้ำเจ้าแห้งอยู่บ่
แต่ว่าแห้งอยู่
จักได้ใส่ไหลเนาะ
ใช้ได้แล้วยังก็บ่ฮู้คือกันกันว่า
เฮือนน้องใหม่ก็ว่าเฮือนน้องใหม่เลยเนาะ
แม่นโยมเฮานี่
ใส่ไหลรถ โอ้ย ไปซะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งช่างมันเจาะน้ำก่อนเด้อซะเด้อเนาะ โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้อง.